ฮัลโหลสวัสดีทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันในลุคสวยปังไปปาร์ตี้แบบนี้เลยนะและสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จะใช้เครื่องสำอางจาก Majorlica Majoca Majorlica เนี่ยเขาก็จะเป็นแบรนด์ที่อยู่ภายใต้บริษัทชิเซโดซึ่งในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าดีแล้วก็เลิศจริงๆและสำหรับ majorlica เนี่ยเขาก็จะออกคอลเลกชันมาใหม่ๆมาเรื่อยๆซึ่งแต่ละคอลเลกชันเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็รูปแบบ packaging ก็จะมีความสวยงามฟรุ้งฟริ้งตามสไตล์ของเขาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเครื่องสำอาง Majorlica Majoca ที่อยู่ในคอลเลกชันที่มีชื่อว่า On the Stage เขาบอกว่าจะเนรมิตสาวๆให้สวยโดดเด่นเสมือนอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์กันเลยทีเดียวเชียวนะโดยคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาก็จะเน้นสีเป็นสีออกโทนสีม่วงๆน้ำเงินน้ำเงินก็จะประมาณนี้ที่เราแต่งให้ดู นะ ซึ่งวิธีการแต่งหน้าอย่างไรเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตาเลยนะซึ่งตาเราก็จะใช้เป็นตัวนี้ Majorlica Majoca Majolook ตัวนี้ก็จะเป็นอายแชโดว์จะมี eye cream base มาให้ด้วยในตลับเนาะก็จะเป็นเฉดสีม่วงประกายน้ำเงินพร้อม glitter แบบนี้เลยสีแรกที่เราจะใช้เป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเนื้อครีมจะเป็น base ทาก่อนทาอายแชโดว์เพื่อให้สีติดทนมากยิ่งขึ้นเราก็ทาไปทั่วเปลือกตาเลย พอเสร็จแล้วนะเราก็จะใช้เป็นตัวนี้สีกลางนี่ จะเป็นสีม่วงอ่อนๆเราก็จะลงให้ทั่วเปลือกตา ตาบนแล้วแล้วเราก็ลงมาที่ตาล่างด้วยเลยเนาะ เสร็จแล้วจากนั้นเราจะใช้ตัวสีเข้มตัวนี้ ทาไปที่บริเวณหางตา แล้วก็ตรงหัวตาด้วย แต่ว่าเราจะเว้นตรงกลางเอาไว้นะ เสร็จแล้วเราใช้สีเดิมทาที่ขอบตาล่าง จากนั้นเราก็ได้ใช้ตัวสีชมพูอ่อนตัวนี้ ทาบริเวณเหนือสีม่วงที่เราทาไปทีแรกด้านบน แล้วก็ทาบริเวณหัวตาด้วย แล้วก็บริเวณกึ่งกลางตา ตัวต่อมาเป็น Majorlica Majoca Perfect Automatic Liner ก็จะเป็นอายไลเนอร์เนื้อ liquid สีม่วงประกายน้ำเงิน วิธีใช้เราก็แค่หมุนตรงปลายแบบนี้เนื้อ liner ก็จะออกมา ตัวนี้ขอบอกเลยว่าเขียนง่ายมาก แล้วก็กันน้ำไม่ทำให้เปลือกตาของเรานั้นเลอะเปื้อนอายไลเนอร์ด้วยแหละ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะลากหางให้มันยาวออกไปหน่อยหนึ่งเนาะ จากนั้นเราจะลากให้เส้นมันมาถึงขอบตาล่างแล้วก็ลากเส้นขอบตาล่างลงมาด้วยนิดหนึ่ง ตัวต่อมาเป็น Majorlica Majoca Lash Expander Edge Meister ตัวนี้จะเป็นมัสคาร่าที่ผสมเส้นไฟเบอร์ด้วย ก็จะมีสีม่วงประกายน้ำเงินแบบนี้เลย เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้ขนตาของเรางอนยาว แล้วก็ที่สำคัญจะเป็นสูตรกันน้ำที่สามารถกันน้ำได้จริงๆ หลังจากที่ได้ทดลองใช้มานะ กันน้ำดีมาก เสร็จแล้วโอเค เดี๋ยวเราจะไปจัดส่วนอื่นให้เสร็จสมบูรณ์แบบเดี๋ยวเรามาต่อกันนะ มาแล้วเรียบร้อยนะอ่ะโอเค หน้าสวยเป๊ะแล้วแต่ว่าผิวตัวยังแบบว่าหยาบกร้านแห้งกระด้างอยู่ไม่โอเคไม่โอเคนะสวยหน้าแล้วต้องสวยทั้งตัวด้วย ซึ่งในส่วนของตัวเนี่ยเราก็จะใช้เป็น Majorlica Majoca Charming Body จะเป็นโลชั่นที่ใช้สำหรับทาผิวกาย แล้วก็ใช้สำหรับทาเส้นผมได้อีกด้วย ก็จะทำให้ผิวกายและเส้นผมเนี่ยนุ่มชุ่มชื่นเราก็จะบีบมาใช้ นี้ แล้วก็เราก็จะทาตัว ตัวเราก็จะชุ่มชื่นแล้วก็จะนุ่มๆแล้วก็จะมีกลิ่นหอม หอมมาก หอมดีงามมากนะ โอเคก็สำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์จาก Majorlica Majoca เซตนี้จะเป็นเซต On the Stage เนรมิตคุณให้สวยเหมือนแบบโดดเด่นอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์เลยเนาะก็ถ้าสนใจรีบไปซื้อนะ เพราะว่าเขา Limited Edition หมดแล้วหมดเลยนะ แล้วถามว่าซื้อที่ไหน Majorlica Majoca เนี่ยสามารถซื้อได้ที่วัตสันเซ็นทรัลเดอะมอลล์แล้วก็โรบินสันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปสวยนิดนึงเนาะแต่งตัวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องไปปาร์ตี้ไป dance กันหน่อยคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วจ้ะบ๊ายบาย